มันเป็นงานของเราอะเราก็ได้แต่ตรงนั้น
ค่ะ
ภาษาอังกฤษหมายถึงแต่ภาษาฮอลแลนด์อะได้
เราก็มั่นใจด้วยนะ
อือฮึเนี่ยใช่
ปฏิบัติเราก็รู้จริงทฤษฎีเราก็รู้จริง ภาษาเราได้
เป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่รู้จริงหรืออะไรเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าแต่ถ้าอันไหน มันเป็นงานของเราแล้วเราก็ต้องเรียนรู้หนาจะเป็นคนที่แบบว่า เรียนรู้
และชอบเพื่อที่พัฒนาตัวเองแล้วไม่กลัวบ้างเหรอว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เคยทำไม่เป็นมันจะไม่ได้มั้ง
สมัยก่อนอ่ะเป็นคนขี้อาย
ไม่กลัว
แล้วไม่กล้า แต่ว่ามีความรู้สึกว่าแก่ขึ้นแก่ขึ้นแล้วมันแล้วมีลูกใช่ความกล้ามันมีแล้ว
ความกล้า ก่อตัวขึ้น
แล้วมีลูกอ่ะ เราก็ต้องทำให้ลูกเห็น สอนลูกเงี้ย แล้วมันก็เป็นไปเองโดยที่เออไม่กลัว รู้ไหมว่าไปทำซูชิแล้วเขาให้ เขาให้อะไรนะเขาทำให้ชิมอ่ะแล้วให้เราไปยืนแล้วก็ไปแจกลูกค้าแล้วก็พูดอ่ะโอ้โหครั้งแรกนะจำได้เลยอายมากอายมาก เดี๋ยวนี้เหรอ
ชนเลย
มาเถอะ แล้วของอะไรที่ใหม่ๆเราจะเป็นคนที่แบบว่าอันไหนใหม่ซูชิใหม่เมนูใหม่มาปุ๊บเราเรียนเลยเราไม่ เธอทำสิอะไรเงี้ยเฮ้ยเราจะบอกว่าเอามานี่ เราจะต้องอ่านเราจะต้องทำคือต้องรู้เลย ถ้ามัวเราไปหลบหรือไม่กล้าเราก็ไม่ได้สักที
ค่ะ
หนานี่แบบมาเลย
แต่อันนี้เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่แล้วมั่นใจ
จากตอนแรก
ใช่ตอนแรกๆนี่อาย
ๆแล้วมีผลอะไรไหมถ้าเรากล้าแล้วเราฉันทำเลยอะไรยังไง
มันก็มีผลนะหนามีลูกค้าประจำ
ค่ะ
คือการเราบอกเขาบางทีเขาก็มาเขาไม่รู้ว่าซูชิมีอะไรบ้างสมมติเขามีงานเนี่ย ห้าคนเขาต้องใช้ซูชิเท่าไหร่ซื้ออะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วเรารู้ในส่วนนั้นแล้วเราแนะนำเขาเราพูดให้เขาฟังอย่างเงี้ย
เอามีสั่งด้วย
มีถาดสั่งแต่ต้องไปเอาเอง
ค่ะ
อือหือ
โอ้ยอาประเทนโชคดีนะที่ได้พนักงานอยู่อ่ะ
เราก็ ใช่แล้วหนูก็แบบ
อย่าง น้ำ
เวลาลูกค้ามาถามเนี่ย หนามจะไม่คุยข้ามไอ้กระจกอะ
ค่ะ
หนามจะเดินออกไป ตอนแรกเจ้าของก็บอกหนามทำไมเธอต้องทำแบบนั้นด้วยมันเสียเวลานู่นนี่นั่น เขาไม่รู้ การตลาดเนี่ย หนูจะพูดตลอด หนูบอกว่าอย่างนั้นนะมันไม่ respect สำหรับเขาตะโกนโหวกเวกมันน่าเกลียดคนอื่นได้ยินอะมันไม่ดีเราต้องไปคุยกับเขา respect แค่2 นาทีอะดีไม่ดีเข้ามาทั้งปีให้เธอล่ะ
เอาเจ้านายถ้าเขาตำหนิอย่างนี้แล้วเรา
อ่ะหนู
ยังจะทำ
ก็พูดให้เขาฟังไงเพราะว่าเจ้านายหนูเขาแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
แล้วเราบอกอย่างนั้นเขา
หนูก็บอกงี้เขาก็ฟังเพราะว่า เขาไม่มีตรงนั้นไง เขาไม่เห็นตรงนั้น
ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของไม่จำเป็นจะต้องฉลาด slim ไม่จำเป็น
ค่ะเขาก็
เพราะไม่มีทุกคน พนักงานน่ะส่วนมากจะมีมากกว่า เพราะว่าพนักงานอยู่ตรงนั้นทั้งวัน
แล้วก็เป็นคนที่ อะไรอะ พูดกับลูกค้าได้โดยตรง
ใช่
แล้วเราก็ทำตามที่เราคิดว่ามันเหมาะสมมากกว่า
แล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้น บางทีอ่ะเราขายได้ดีกว่า กินนานๆใช่ไหมอย่างพี่มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่บอกว่าฉันมี verjaardagsfeest สำหรับ10 คน ฉันไม่รู้
เธอทำได้ไหม
เธอทำได้ไหม เธอมีอะไรบ้าง แล้วฉันต้องซื้อเท่าไหร่
ถึงจะพอ
ถึงจะพอใช่
ค่ะโอเค
ทีนี้ หนูก็จะถามก่อนว่ามีคนกิน vegetarisch ไหม
เออเนาะต้องคำนึงถึงนะ
กินปลาไหม ย่า
ว่าทุกคนเขากินปลากิน
กินกินกันเยอะไหม กินกันจุไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็ต้องมี
โอ้ยคนดัชกินจุอยู่นะ
ใช่ เราต้องถามแบบนั้น แล้วก็
ถ้าอย่างเป็นพี่เนี่ยด้วยที่มันเป็นไอ้ข้าวปั้นไง
อย่างปลาอยู่ข้างบน
มันก็จะเหมือนข้าวเหนียวสำหรับพี่เนี่ยก็จะกินได้น้อย
เดี๋ยวพอข้าวมันอิ่มเร็วไง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังต้องชิมตั้งหน่อยละ
แล้วก็เราก็ต้อง ก็เหมือนขายของนะพี่โฆษณา
ค่ะแนะนำเขา
ใช่แนะนำแล้วเราก็
แต่ก็ต้องแนะนำดีด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วไม่พอหรือเหลือเกินเขาก็คงจะไม่พอใจเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ตอนแรกๆหนังก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่ค่อยกล้า
ไม่ค่อยกล้าแต่ตอนนี้อะ ที่ทำงานน่ะถ้าใครมาน้ำเรียกแหละ
เชี่ยวชาญ แล้วมีพนักงานทำพร้อมกันกี่คนนะคะ
เออสองคน
สองคนเอง
เนี่ย
น้อยมาก
ตอนนี้อะมัน โคโรนาด้วยแล้ว สมัยก่อนอะเยอะ
ค่ะ
เพราะ omzet มันก็สูงไง แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อืม อัปเทนนี่ความจริงนะเขาก็ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะแล้วก็พี่ชอบไปอัปเทนก็คือว่าของอะไรที่เขาจัดไว้เป็นผักเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉา
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา
แล้วก็ดูแล้วชอบแล้วที่นั่นซื้อเยอะกว่าที่อยากจะซื้อซะอีก
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้นะพี่เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
มันด้าน
ด้านเพราะว่าไปถูไปไถ
นะแล้วหนูจะพยายามอันนี้
เขาเล็บมันสั้น
นี่ วันแรกที่หนูไปเรียนอันนี้หนูเอาชีนัทเอาส้มเอาส้มไปอะ
ค่ะ
ส้มที่คั้นอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้หนูทำแบบเนี้ย คือมันต้องอันนี้มาก
เอาแต่ผิวออก
อย่ามันต้องบางมากห้ามลึกการเรียนอะ
คมด้วย
มันคมมาก
เหมือนมีดผ่าตัดเลยอะ
อย่า
อ๋อน่าจะขูดออกได้
อย่า
โอ้นี่ละเอียดนะเนี่ย เรียกว่า เท้าหายใจได้ดีขึ้นเลย
อย่า แต่ถ้าอย่าทำลึกเพราะว่าเดี๋ยวมันเจ็บ
ใช่มันก็จะซิบซิบหรือเปล่า
เนี่ย
คุยได้ปะ
ได้ หนูคุยได้
เนี่ยดีมากเลยนะวันนี้เราได้รู้กว้างกันเพิ่มขึ้นว่ามีคนไทย ได้มีทำกิจการบริการอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า นะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะทำเล็บทำมืออะไรหลายอย่างก็ ปรึกษาได้มาใช้บริการกันได้นะคะ คนไทยในเนเธอร์แลนด์นะพี่ว่าโชคดีหลายอย่าง beauty เสริมสวยความงามดูความเรียบร้อยของสุขภาพเท้านิ้วมือ
ใช่
แล้วก็ผักไทยโอ้โหอันนั้นเรามีมากเกินพอด้วยซ้ำไป มีคุณภาพเลย ได้กินอิ่มอร่อย
ใช่ มาอยู่นี่25 ปีสมัยก่อนไม่มีอะไรเลยแล้ว แม่บ้านก็คือเลี้ยงลูกอย่างเดียว แต่มาเทียบตอนเนี้ยทุกคนทำอาหารที่บ้านแล้วส่งไปรษณีย์ทำขนม
ใช่
ทุกคนมีความรู้ไปเรียนที่เมืองไทยมาแป๊บนึงก็มาทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เรียกว่าได้ดึง
ดีมากอ่ะ
ความสามารถของตัวเอง
ใช่ใช่ไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านอย่างเดียว
เนาะ ค่ะ
เทียบกับ25 ปีที่แล้วอะ มีความรู้สึกว่าโอ้สุดยอดทุกคน ก็พยายามเนาะ
มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอิสระเสรี
ใช่
เพิ่มมากขึ้น อันนี้ถูกต้องเลย มีความสุขเพิ่มมากขึ้นในชีวิต
ใช่
เพราะเราได้ปลดปล่อย
อย่าหาเงินเอง
ไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องออนไลน์ก็สำคัญนะเราได้
ใช่ใช่
รับ ข่าวสารเพิ่มมากขึ้นทั้งที่ในยุโรปนี่เองแล้วก็จากบ้านเราด้วย ชีวิตดีดี
มันก็ขึ้นอยู่ที่เราด้วยว่าเรา พอใจไหม
ค่ะ และจะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ต้องพัฒนาตัวเราเองแล้วก็มันก็จะไปสู่ความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่
จากที่เราอยากทำอะไรเราอยากพัฒนาตรงไหนทำไปแล้วถ้าเผื่อว่าเราแบบมันไม่ใช่เราก็ มีข้อมูลทางเลือกให้เราไปเพิ่มมากขึ้นเพราะเราเห็นชีวิตของคนอื่นเขา
เนี่ย